ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Right Revolution วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงสุดยอดยานเกราะของกองทัพไทยที่กำลังเป็นที่จับตามองในปี 2026 กับรถถังสมรรถนะสูงที่ชื่อว่า Black Python หรือ งูหลามดำ ผลงานแห่งยุทธวิถีและเทคโนโลยีที่ผสานแนวคิดใหม่เพื่อรับมือกับความท้าทายทางการทหารสมัยใหม่อย่างแท้จริง โครงการ Black Python ถือกำเนิดขึ้นจากความจำเป็นในการยกระดับความสามารถของกองทัพบกไทยในช่วงกลางทศวรรษ 2020 ซึ่งมีความต้องการรถถังที่มีความคล่องตัว น้ำหนักเบาแต่สามารถมอบพลังการทำลายและการป้องกันในระดับที่เทียบเท่ารถถังหลักโดยไม่เสียเปรียบในสนามรบยุคใหม่ โครงการนี้เริ่มต้นโดยความร่วมมือระหว่างศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยและพันธมิตรเทคโนโลยีจากยุโรปและเอเชียตะวันออก Black Python ถูกออกแบบบนพื้นฐานของแนวคิด เงียบเร็วรุนแรง โดยตัวถังใช้วัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าแรงดึงสูงและวัสดุนาโนคอมโพสิต เพื่อให้มีน้ำหนักเบาลงแต่ยังคงทนทานต่อการโจมตีแบบเจาะเกราะ ความสูงของตัวรถลดลงเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์และโดรน ขณะที่แชสซีถูกออกแบบให้สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วในภูมิประเทศหลากหลายรูปแบบทั้งเขตราบและภูเขา Black Python ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลไฟฟ้ากำลัง 1,200 แรงม้าซึ่งสามารถมอบอัตราเร่งที่ดีเยี่ยมและลดการใช้เชื้อเพลิงในภารกิจระยะไกล เครื่องยนต์แบบใหม่นี้ยังมีข้อดีในด้านเสียงที่เงียบลง ช่วยลดการตรวจจับจากหน่วยข่าวกรองศัตรู ระบบกันสะเทือนแบบ active ปรับตัวได้อัตโนมัติตามสภาพพื้นผิว เพื่อให้ความมั่นคงและความสบายแก่ลูกเรือในระหว่างการเคลื่อนที่ Black Python ติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้อง 120 มิลลิเมตร รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะพลังงานสูงและกระสุนอัจฉริยะนำวิถีด้วยเลเซอร์ ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง 4,500 เมตร พร้อมระบบ reload อัตโนมัติที่ลดภาระของพลประจำรถ ป้อมปืนยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลควบคุมระยะใกล้ขนาด 12.7 มิลลิเมตร บนหลังคาสำหรับใช้ต่อต้านโดรนหรือทหารราบ ในส่วนของเกราะ Black Python ใช้การป้องกันแบบชั้นผสมผสานระหว่างเกราะเชิงปฏิกิริยาและเกราะ active ซึ่งสามารถตรวจจับและสกัดจรวดต่อต้านรถถังได้ก่อนกระทบตัวรถ ระบบป้องกันแบบ soft kill ยังสามารถรบกวนสัญญาณนำวิถีของอาวุธศัตรู เช่น missile นำวิถีอินฟราเรดหรือเลเซอร์ นับเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่ทำให้รถถังรุ่นนี้สามารถเอาตัวรอดจากการโจมตีได้ในระดับสูง Black Python มาพร้อมระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะที่สามารถประมวลผลแบบเรียลไทม์จากข้อมูลของเซ็นเซอร์หอลายจุด เช่นกล้องความร้อนกล้องอินฟราเรดเรดาร์และระบบตรวจจับเลเซอร์ข้อมูลเหล่านี้จะถูกรวมและวิเคราะห์โดยคอมพิวเตอร์กลาง ซึ่งช่วยให้พลปืนสามารถเล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนหรือหมอกหนาทึบ รถถัง Black Python ได้รับการเชื่อมต่อกับเครือข่ายยุทธวิธีของกองทัพ ทำให้สามารถรับส่งข้อมูลแบบเข้ารหัสกับหน่วยอื่นๆแบบเรียลไทม์ส่งเสริมการทำงานร่วมกับหน่วยปืนใหญ่ โดรนและเครื่องบินไร้คนขับอีกทั้งยังสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการย่อยเคลื่อนที่ในสนามรบ หากจำเป็น หนึ่งในจุดเด่นของ Black Python คือเทคโนโลยีล่องหนแบบ passive ที่ลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ รวมถึงระบบพรางตัวด้วยวัสดุที่เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิพื้นผิวเพื่อลดการตรวจจับด้วยกล้องอินฟราเรด รถยังมีระบบปล่อยควันพรางอัจฉริยะที่สามารถเปลี่ยนชนิดของควันให้เหมาะสมกับชนิดของเซ็นเซอร์ศัตรู ไม่ว่าจะเป็นอินฟราเรดหรือเลเซอร์ ภายใน Black Python ได้รับการออกแบบให้รองรับลูกเรือ3นายได้แก่พลขับพลปืนและผู้บังคับการโดยจัดวางตำแหน่งให้มีพื้นที่ทำงานสะดวก พร้อมเก้าอี้ลดแรงกระแทกสำหรับป้องกันแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดหรือระเบิดแสวงเครื่อง รวมถึงระบบควบคุมอุณหภูมิและกรองอากาศสำหรับการปฏิบัติการในสภาพอากาศสุดขั้วหรือต่อสู้ในพื้นที่สงครามเคมี เพื่อให้การใช้งาน Black Python มีประสิทธิภาพสูงสุดกองทัพได้จัดทำโปรแกรมฝึกอบรมด้วยระบบจำลองสถานการณ์เสมือนจริง และมีระบบวิเคราะห์ข้อมูลการใช้งานเพื่อวางแผนการซ่อมบำรุงล่วงหน้าแบบคาดการณ์ช่วยลดค่าใช้จ่ายและยืดอายุการใช้งานของรถถังในระยะยาว Black Python ไม่ได้เป็นเพียงยานเกราะใหม่แต่เป็นหัวใจของแนวคิดการรบยุคใหม่ที่มุ่งเน้นการเคลื่อนที่เร็ว ประสานงานเป็นเครือข่ายและสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นสงครามทั่วไปหรือการก่อความไม่สงบในพื้นที่พิเศษ รถถังรุ่นนี้จะถูกบรรจุเข้าประจำการในกองพลทหารม้าและหน่วยเคลื่อนที่เร็วทั่วประเทศ ด้วยมาตรฐานเทียบเท่าระดับโลก Black Python ยังมีศักยภาพในการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในอาเซียนและตะวันออกกลาง โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการยานเกราะที่มีสมรรถนะสูงในราคาที่คุ้มค่า พร้อมระบบสนับสนุนหลังการขายจากบริษัทในไทยที่สามารถดูแลและให้บริการได้ตลอดอายุการใช้งาน Black Python เป็นตัวอย่างของความก้าวหน้าทางทหารของไทยในศตวรรษที่ 21 ที่ผสมผสานนวัตกรรมเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความสามารถทางยุทธวิธีให้กับกองทัพไทยในระดับภูมิภาคและระดับโลก หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยียานเกราะและกองทัพไทย อย่าลืมกดติดตามช่อง The Right Revolution เพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆที่เจาะลึกทุกด้านของโลกยานยนต์และการทหาร พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม